สวัสดีครับ การต่อสู้คดีความกับธนาคารเกี่ยวกับบัตรเครดิต สินเชื่อการกู้ยืมเงินประเภทต่างๆ ไม่ได้มีข้อต่อสู้เพียงเฉพาะเรื่องอายุความ สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี เท่านั้นนะครับ ยังมีข้อต่อสู้อื่นๆอีกมากมายในชั้นพิจารณาคดี เช่นพยานหลักฐานต่างๆ ที่ธนาคารนำมาฟ้อง ลูกหนี้ อย่างเช่นคดีนี้ครับ ผมเป็นทนายให้กับจำเลย ธนาคารเขาฟ้องมายอดทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งนัดฟังคำพิพากษาเมื่อวาน ผมได้รับแจ้งว่าศาลมีคำพิพากษายกฟ้องไม่ต้องชำระหนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ศาลมีคำพิพากษาไม่ต้องให้จำเลยชำระหนี้ ส่วนเหตุผลจะเป็นประการใด เดี๋ยวผมต้องไปดูคำพิพากษาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ก็เลยมาทำคลิปลงเป็นข้อมูล เพื่อเป็นแนวทางหรือแจ้งให้ท่านทราบว่าข้อต่อสู้ในการสู้คดีเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินบัตรเครดิตสินเชื่อประเภทต่างๆที่ธนาคารนำมาฟ้องร้อง ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องข้อต่อสู้เกี่ยวกับ อายุความ สอง ปี ห้า ปี สิบ ปีเท่านั้นนะครับ ยังมีข้อต่อสู้ อื่นๆอยู่ในสำนวนคดี อีกมากมาย ซึ่งสามารถทำให้ศาล ยกฟ้องได้ หากท่าน ได้รับคำปรึกษาจากคนที่เขาทำงานจริงๆ เขาเคยมีประสบการณ์ เขามีผลงาน ให้ดู มันจะเป็นแนวทางและเป็นประโยชน์กับตัวท่าน ที่สุด หากท่านถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ครับผมจึงนำข้อมูลนำมาฝากไว้ครับ ครับ สวัสดีครับ